สวัสดีครับแฟนๆเฮียตี๋ Adventure Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบรรยากาศสบายๆกับเฮียตี๋นะครับ หลังจากฝนตกเย็นย่ำค่ำแลงมาก็พาพี่น้องทุกคนมาชมความงดงามของเมืองอุบลราชธานีนะครับของเรานะครับ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วหลังจากที่เรียกว่าเจอทั้งน้ำท่วม เจอทั้งภัยโควิดระบาดนะครับ หลังจากสิ้นสิ้นภัยโควิดแล้วสถานการณ์บ้านเมืองก็ค่อนข้างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสได้มาถ่ายทำภาพเมื่อ สอง ปีที่แล้วจากกล้อง Xiaomi นะครับอตอนนี้จะเป็นน่าจะเป็น Mi สิบ ที ห้าจี Pro นะ ถ่ายแบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็นวงเวียนน้ำพุนะครับ แล้วก็เราจะพาพี่น้องทุกคนตรงเข้าไปในเมืองก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเฮียตี๋ Adventure Channel ที่อยากเห็นความสวยงามของตัวเมืองอุบลนะครับ ก็ชมไปพร้อมกับคลิปนี้ได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรถจากฝั่งลาว โอ้โห เกือบจะเอกันแล้วนะครับ เป็นรถจากทางด้านเพื่อนบ้านเรานะครับ จากเมืองปากเซแขวงจำปาสักเข้ามาในอุบลนะครับเมื่อก็จะมีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย เพราะว่าการจราจรนั้นบ้านเรานะครับ จะใช้ระบบอังกฤษนะครับ คือพวงมาลัยขวาเนาะวิ่งชิดซ้าย ส่วนทางด้านของอประเทศลาวเนี่ยเขาจะเรียกว่าขับพวงมาลัยซ้ายชิดขวานะครับ เมื่อกี้นี่ก็เกิดลังเลกันอยู่ว่าใครจะไปจะมายังไงเนาะอันนี้ก็เป็นปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชลที่มีอายุเก่าแก่มากนะครับ ถือว่าเป็นเก่าที่สุดของอุบลนะ ปั๊มเชลปั๊มนี้นะครับดำเนินการโดยปั๊มเชลวัดแจ้งนะครับ สหบริการอุบล แล้วก็ถัดมาก็เป็นวัดศรีอุบลรัตนารามอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ ซ้ายมือวัดศรีอุบลนะครับ แล้วก็ตรงมาก็จะเจอศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองต้องเดินเข้าไปนิดนึงนะครับ จากแยกไฟแดงนี้เดินเข้าไปนิดนึงด้านขวามือเป็นศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ถัดมาก็จะเป็นบริเวณทุ่งศรีเมืองด้านขวามือ ซ้ายมือเป็นศาลากลางหลังเก่าที่เราไปถ่ายคลิปตลาดนัดจากภาคใต้ชาชักกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับจัดงานเวลาที่มีการออกร้าน หรือมีการเฉลิมฉลองงานกาชาดนะครับ จะเป็นจุดบริเวณจัดงานกาชาดประจำปีจะจัดช่วงประมาณเทศกาลปีใหม่นะ ถัดมาก็จะเข้าสู่บริเวณกิโลศูนย์เนาะกิโลศูนย์ก็จะเป็นชื่อเรียกบริเวณที่ถนนเส้นนี้แหละ เปลี่ยนชื่อจากถนนอุปราชนะถนนอุปราชก็คือจากกิโลศูนย์ลงมาถึงสะพานแม่น้ำมูลนะครับ ต่อก็คือจะเป็นถนนชยางกูลวิ่งยาวเลยจากอุบลไปหนองคายนะครับ ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะ ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณ ตลาดกิโลศูนย์นะครับเขาเรียกตลาดกิโลศูนย์ก็จะมีเพื่อนๆเฮียตีอยู่ หลาย ท่านเลยทีเดียวนะครับด้านซ้ายมือเป็นบ้านน้องนิ่มนะครับร้านขายยาประภารัตน์เภสัชนะน้องสาวเรียนเบญจมมหาราชเหมือนกัน แล้วก็จบมาเภสัชอยู่ที่บ้านแล้วแล้วต่อมาก็จะเป็นร้านการ์ตูนร้านคิงอีสานมอเตอร์เพื่อนสนิทนะครับ ถัดมาก็จะเป็น แยกกิโลศูนย์แว่นท็อปเจริญนะครับตอนนี้ก็จะติดไฟแดงนิดนึงแล้วก็จะมีร้าน กิตติบันตอนนี้ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเมื่อก่อนเป็นร้านที่เรามาซื้อหนังสือการ์ตูนประจำนะครับทุกอาทิตย์เลยหนังสือทาเลนหนังสือดราก้อนบอลแซดนะครับอ้าวหลุดจากแยกกิโลศูนย์มาแล้วนะครับ มาเจอกับ จุดเริ่มต้นของถนนชยางกูลก็คือตรงเสาไฟข้างหน้านะครับแล้วก็ตอนนั้นเอสโซก็ยังทำตลาดอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับอันนี้จะเป็นปั๊มเฮียมักนะครับอ่าเอสโซกิโลศูนย์นะครับ ตอนนั้นยังเป็นศูนย์ซีเนจี้อยู่นะยังไม่ถูกบางจาก ซื้อไปนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือแยกนี้ก็จะเป็นร้านเพื่อนสนิทของเฮียตีนะครับดำรง เภสัชนะครับ ถัดมาก็เป็นอพอลโลคาเฟ่แล้วก็โรงแรมเออโรงเรียนโพทองวิทยาที่เรียนพิเศษของเรานะครับ นะครับเรียนโรงเรียนโพทองวิทยาไม่เรียกโรงแรมซะนะอ้าวถัดมาก็จะเป็น ปั๊มปตทนะครับปั๊มปตท ถัดมาก็จะเป็นศูนย์โตโยต้านะครับปลอดภัยการยนต์นะแยกนี้คือเรียกแยกกองบินยี่สิบเอ็ดนะถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพตรงมาก็จะเป็นห้างยิ่งยงของพี่ไพบูลย์ จงสุบัตินะครับด้านซ้ายมือนะตอนนี้ก็ก็ปิดไปนะครับแล้วก็มาปรับปรุงเป็นอ่าเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วเมืองอุบลแล้วก็ เค เอฟ ซี นะครับตรง วิทยาลัยราชภัฏนะครับวิทยาลัยครูนะครับสถาบันราชภัฏ ไอ้มหาลัยราชภัฏสิทุกวันนี้ต้องเรียกมหาวิทยาลัยราชภัฏถัดมาก็จะเป็นย่านธนาคาร ธุรกิจเดิมนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือยามาฮ่านี่ก็บ้านบุ้ง นะครับแล้วก็ตรงมาก็จะเจอตลาดหกนะครับเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคิวรถเก้าแปดเก้าเก้านะโรงแรม ปทุมรัฐนะครับยาวมาถึง กลางเมืองแล้วครับถึงแยกเจริญศรีแล้วก็ถ้าเลยแยกเจริญศรีไปมหาวิทยาลัยราชภัฏก็จะอยู่ด้าน ซ้ายมือของทุกคนนะครับแล้วก็ ฝั่งขวานี่จะเป็นโรงแรมเนวาดานะเป็นโรงภาพยนตร์ด้วยเมื่อก่อนนี้ก็สมัยเฮียตีมาเรียนมปลายมต้นที่เบนนี่ก็มาดูหนังกันบ่อยๆเมื่อก่อนก็ถือว่าเนวาดาเนี่ยก็เป็นโรงหนังที่เรียกว่า